คราวนี้มาดูเชลซีบ้างครับ ก็อันนี้เป็นนักข่าวดังนะ ฟาบริซิโอ โรมาโน บอกว่าเชลซีเปิดฉากเจรจาสัญญาฉบับใหม่
อืม
Here we go อะ
ไม่อันนี้คนนี้ยังไม่ here we go ยัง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 ถ้า
อ๋อยังยัง
here we go นี่คือเขามั่นใจมากเลย
อืม
ครับ
แต่อันนี้เขาก็รายงานเอง เขาก็บอกว่า แทมมี่ อับราฮัมกับฟิคาโย โทโมรีจะได้คุยสัญญาฉบับใหม่ ห้า ปีกว่านะ
อืม
อืม
คือสัญญาระยะยาวเลย
ช่วงนี้ฟอร์มดี
เอ่อกรณีของแทมมี่ปัจจุบันรับอยู่ประมาณ ห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เชลซีจะเบิ้ลคูณสองเป็น
ครับ
หนึ่งแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์
อืม
แต่ว่าตัวเงินของโทโมรี่ไม่ได้มีบอกบอกแค่ว่าเป็นสัญญา ห้า ปีเหมือนกับแทมมี่ อับราฮัม
อือฮึ
ก็ถือว่าเป็นการ ซื้อใจนักเตะดาวรุ่งที่เป็นแกนหลักตอนนี้แล้วก็ให้อยู่กับทีมต่อไปในระยะยาวนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้พวกเด็กปั้นเชลซีหลายคนเชลซีก็ทยอยต่อสัญญาไปแล้ว
อืม ครับ
เมสันเมาส์ก็ต่อไปแล้ว อ่ารูเบนลอฟตัชชีกถึงแม้วัยจะไม่ใช่ดาวรุ่งแล้ว
เออ
แต่เขาก็เป็นเด็กปั้นเชลซี
อืม
ถูกไหมครับก็ต่อสัญญาไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เหมือนกับว่าเชลซีเนี่ย กลยุทธ์ในช่วงที่ซื้อใครไม่ได้ก็คือใครที่มีแวว
เป็นดาวรุ่งอนาคตไกล
กับ ต่อสัญญาหมดเลย
เหลือคนเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้ดอย
ไม่ตอบสักที
เราเล่นอะไรกันขำๆไหม
เอา โอดอยกับไอ้สองคนเนี้ยอ่ะอ่ะเอางี้เอาคนเดียวก่อนผมผมคิดว่ามันไม่ไม่น่าจะต่อพร้อมกันสองคน
กับไอ้โทโมลี่ ผมว่าแยก
เอาเอาแทมมี่อับราฮัมก่อน กับโอดอย <laughs> เอาคุณยืนฝั่งไหน
ฉันต้องเลือกใช่ไหมเนี่ย ผมโอดอยอ่ะคราวนี้
อ่ะ
อ่ะ
เฮ้ย
นั่นถือหางโอดอย
ผมกับโค้ชแอคแทมมี่อับราฮัมอ่ะผู้การเลือกอะไร
เออ
ผมก็ว่าโอดอย
อ่า
อ่ะโอเค
เพราะนี้มันเพิ่งมาไง
เพราะว่าอันเนี้ย
ไม่เป็นไร
ไม่ผมกำลังกำลังวิเคราะห์นะแต่อาจจะผิดก็ได้นะ
อ่า
<laughs> คืออันเนี้ยมันเพิ่ง begin talk
อ่าอ่าอ่า
แต่โอดอยอ่ะท่อนล่างเนี่ยท่อนล่างเนี่ย
อืม
เออ
ฟาบริซิโอโรมาโนบอกว่า
มีติ่งๆมาบอกว่า
เขาอันหนึ่งนะอ่าเขาบอกว่า close แล้ว close แล้วนี่โอดอยนี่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 
เออเออ
อ่า
อ้าว
อ่า
อ่า
งั้นกูไม่เล่นแล้ว
เฮ้ย
มึงเล่นคนเดียว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
มาโค้ชแอคโค้ชแอคเราต้องเชื่อมั่น
เฮ้ยไปด้วยกันไปด้วยกัน
เราต้องเชื่อมั่น
เออ
อ่าผมอยู่อับราฮัม
เอ้ยมันมีโทโมลี่ได้ป่ะอีกคนหนึ่งอะ
ไม่เป็นไรไอ้โทมรี่ไว้ก่อน
ไม่ไม่เอางี้เรา
เอาหนึ่งในสองคนนี้เอาเอาเอาโอเค
คนใดคนหนึ่งก็ได้อ่ะ
เอาใครก็ได้ที่ไม่ใช่โอดอยต่อพวกเราพวกเราจะชนะ
เออเออ
โอเค
ใช่ใช่
คราวที่แล้วดีดมะกอก
อ่ะ
คราวนี้ขอดีดหู
เฮ้ยมากอกเหมือนกัน
อ่ะมากอกได้
จะมาโคงหูอะไรจะมาเอาเปรียบกันไม่เอา
เอาแสดงคุณไม่มั่นใจ
เออ ใครจะไปมั่นใจวะ
เออ
เออ
อ่ะก็ถ้าเกิดพี่ชนะพี่ดีดมากอกผมแต่ถ้าเกิดผมชนะผมเอาทีวีฟาด
อ่ะ อ่ะ โอ้โหนี่มึงแค้นอะไรกูวะ
เออ
ไอสัตว์มึงเอามีดแทงเลยก็ได้
การตัวหน้าเราพวกเดียวกัน
จัดไป
อ่ะโอเค
จัดไป
อืม